นำท่านผู้ชมกลับมาที่ลานจอดรถของโรงแรมสยามพาราไดซ์นะครับอยู่ในซอยงามวงศ์วาน ห้าสิบเอ็ด เพื่อชมการถ่ายทอดสดศึก ดับเบิลยู บี ซี สยามพาราไดซ์ส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่คู่ที่สามนะครับ เป็นการชกอุ่นเครื่องของชัยโย ซี พี เฟรชปาร์นะครับที่เป็นแชมป์เยาวชนรุ่นเล็กนะครับรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี คู่ชกนั้นเป็นนักชกไทยด้วยกันนะครับเพชรศักดาสุวรรณโชคเริ่มแล้วครับ
อ่ะเรียนย้ำแฟนๆครับรายการใหญ่ต้อนรับปีหก หกสิบนะครับยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบเจ็ดที่จังหวัดพิษณุโลกทีมงานเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจะไปเจอกับแฟนมวยที่นั่นครับวันเฮงยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดนัดชิงชนะเลิศมวยรอบโตโยต้ามาราธอน
ก็เป็นสถานที่เดียวเป็นจังหวัดเดียวครับแต่ว่าจัดสองรายการนะครับยี่สิบห้านั้นถือว่าเป็นแชมป์ใหญ่ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี คือก็คือวันเฮงป้องกันแชมป์นะครับส่วนยี่สิบหกพักผ่อนกันหนึ่งวันครับยี่สิบเจ็ดชมโตโยต้ามาราธอนนัดชิงชนะเลิศแฟนมวยเชิญครับ
มาดูครับคู่ที่สามถ้าเกิดว่าแฟนๆมวยไทยน่าจะรู้แหละครับสำหรับเจ้าชัยโยชกมวยไทยนี่ใช้ชื่อว่าชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์นี่ท้าทั่วประเทศนะครับ ไม่ไม่ต้องแจ้งชื่อครับพร้อมจะมีเงินรางวัลพิเศษให้เยอะแยะเลยครับสำหรับชัยโยก็เนื่องจากว่าไม่มีตัวต่อยในเชิงมวยไทยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคนนี้ มองกันว่าน่าจะเป็นทายาทในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับไม่ของวันเฮงก็ของน็อกเอาท์ ซี พี เฟชมาร์ทนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นนักชกที่เป็นในเชิงมวยไทยนี่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งประเทศไทยแน่นอนครับแต่ตอนนี้มวยสากลก็ถือว่าเอามาสร้างสรรค์แล้วท่าทางจะไปได้ดีครับสำหรับชัยโย
ก็ติดตามผลงานนะครับของเด็กคนนี้ ชัยโยชื่อดีครับ เป็นแชมป์แล้วนะครับแต่ว่าเป็นแชมป์เยาวชน
เป็น ก็เป็นการ
แชมป์ใหญ่ก็คือวันเฮงแหละครับวันเฮงไก่ย่างห้าดาวยิมของ
ครับ
ซี พี ที่สร้างสรรค์ร่วมกับเพชรยินดีนั่นเองครับ
ก็เป็นการสร้างแผนงานแบบมีขั้นตอนมีลำดับนะครับทีมงานเพชรยินดี จากประตูมวยไทยก้าวมาสู่มวยสากลอาชีพ
ถือว่าแชมป์เยาวชนหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะถือว่าเป็นบันไดขั้นแรก
ครับ
ที่จะก้าวไปสู่ รุ่นใหญ่นะครับ
เราเห็นไล่มาตั้งแต่แซมสันชัดเจ้าหนึ่งชัดชัยนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนครับก้าวเป็นแชมป์โลกสถาบันหลัก ขาดอยู่อย่างเดียวครับเสี่ยเนาได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าขาดแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกเท่านั้นครับในค่าย
อนาคตไม่แน่นะครับ
อนาคต ไม่แน่แล้วนะครับตอนนี้ทุ่มทุนสร้าง
เพราะว่ามีเพชรยินดีอะคาเดมี่แล้วนะครับ
ที่จรัญสามสิบสี่แล้วนะครับ
ครับ
ใหญ่โตมโหฬารครับคุณยายทัศน์
น้องโบ๊ทครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลอยู่ตอนนี้เพชรยินดี
เอาตัวเนี้ยเท่าแก ส่งบ้านไหวไหม
นี่ช่วงล่างนวราชนะ สบาย
เฮ้ยคันนั้นไหลอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม สบาย สบาย นิสสันชวนคนไทยฉลองปีใหม่ ออกนาวาร่าก่อนสิ้นปีนี้ รับเพิ่มคูปองของขวัญปีใหม่อีก หนึ่งหมื่น บาท เพิ่มจากข้อเสนอมอเตอร์เอ็กซ์โปถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ซี พี โบโลน่าสูตรใหม่ ลองดิ
หอม หอม อร่อยอร่อย
ลองเลย ซี พี โบโลน่าหอมใหม่แลกซื้อแพ็คละสามสิบบาทถึงห้ามกราคมศกหน้าที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ยา บำรุงร่างกาย หัวงู อ๋อพญานาคนี่จ้ะยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
มีจำหน่ายที่ร้านขายยาอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาชมกันต่อนะครับ กับการถ่ายทอดสดใน วันนี้ ศุกร์ที่สามสิบนะครับก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ต้องขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างยิ่งนะครับเริ่มตั้งแต่ คุณชายครับหม่อมราชวงศ์จิรคมกิติยากร ท่านพลตรีวิชัยสังประภัยพลตำรวจตรีประสบโชคพร้อมมูลคุณจำลองสิงโตงามคุณศิระนาคะ พันตำรวจเอกดรมณะเพาะช่วยคุณชยพัฒน์มหาวรสิทธิกุลคุณชูชีพตรีโภคาคุณกิจวัฒน์เดชสุรางคือ ผู้ที่เอ่ยนามไปนี้มีส่วนเป็นอย่างยิ่งสำหรับการจัดมวยในวันนี้ขอบคุณครับ
สยามพาราไดซ์แห่งนี้งามวงศ์วานห้าสิบเอ็ดครับสถานบันเทิงแบบครบวงจรครับแล้วก็ยังส่งเสริมเยาวชนในเรื่องของกีฬาหมัดมวยอีกด้วยนะครับ
อาหารพักผ่อนที่นี่ที่เดียวจบ
ขอบคุณนะครับคลองสวนภูรีสอร์ทอยุธยาครับเรียกว่าที่พักไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครแล้วก็ท่านที่สนใจจะเช่าเต็นท์หรืออุปกรณ์จัดงานนะครับติดต่อที่ Talk of the Town ได้ครับ Organizer หาดใหญ่รับจัดงานทั่วราชอาณาจักรรวมถึงเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับจรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ก็มีหนุ่มโบ๊ทครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์คอยดูแลอยู่แต่ว่าตอนนี้ดูชัยโยครับยอดมวยรุ่นเล็ก
วันที่สองมกราคมนี้นะครับปีหน้าไม่กี่วันจะถึงแล้วครับสองมกราคมที่วัดเลียบบ้านไผ่นะครับตำบลบ้านไผ่จังหวัดสุรินทร์เขามีมวยการกุศลครับมวยศึกบวงสรวงหลวงปู่แพ่ง วันที่สองมกราคมนะครับชมฟรีครับอ่ะของฟรีมาแล้ว
ติดตามนะครับบนเวทีนั้นชัยโยนะครับถ้าอย่างที่น้องบอลหรือว่าคุณสุทธิพงษ์เรียนไว้มวยไทยนั้นไม่มีตัวต่อกลอนแล้วครับตอนนี้หันมาสวมรองเท้าอาชีพ
โอ้ขึ้นมาเป็นต่อตลอดนะครับชัยโยนี่โอ้โหฝีมือล้วนๆเลยทีเดียวนี่นะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์เลยทีเดียวแล้วก็รับประกันเข้าศูนย์ซ่อมเครื่องยนต์ถึงแปดปีนะครับจากเคมอเตอร์แล้วก็ ซี พี เฟสมานนะครับทั้งไก่ย่างห้าดาวนมสดเมจิดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วย
และคอมวยครับวันนี้ถ้าเกิดยังชมมวยไม่จุใจครับเย็นนี้ครับเย็นนี้ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับมีทั้งเจ้าเดชศักดาศิษย์สองพี่น้องครับพบกับเพชรสองภาคศิษย์เจริญทรัพย์และคู่เอกครับลุงเพชรสอตะวันลุ่งพบกับเพชรสองคมศิษย์เจริญทรัพย์เป็นมวยรอบเมจิเงินล้านด้วยครับเย็นนี้ครับหกโมงเย็นที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเรียนเชิญครับ
ก็ส่งท้ายปีเก่ากันนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณเล็กอาทิตยาสิริมัชชะสิริมัชชานะครับ จากมัชชา มัชดาผ้าไหมครับปักธงชัยนครราชสีมา
ปลายยกนะครับ ยัง
อืม
โอ้ย
หงายท้องลงไปเลยครับ
ตบซ้ายทีเดียวเต็มกระโดงคางครับ
โดนนับแล้วครับโดนนับ
ต้องนับแล้วครับ
เจ็ด นับแปดไปแล้วครับ โอ้จะหมดยกอยู่แล้วนะครับ จะหมดยกแล้วครับ รอดไปครับ
วิงเวียนศีรษะทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองเคล็ดขัดยอกทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองแมลงสัตว์กัดต่อยทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว
เฮ้ยกระเป๋า
ไม่ง่ายถ้าจะท้าทายไฮลักซ์รีโวที่มีช่วงล่าง ดี ที เอส หนึบแน่นแกร่งทุกโค้ง
ไฮลักซ์รีโวแกร่งจริงนึบจริง
ถ้าคุณชอบความนุ่มหอมฉ่ำของหมูดำคุโรบุตะ วันนี้เราเสิร์ฟพร้อมพาสต้าเหนียวนุ่ม ซอสครีมเข้มข้น อร่อยพร้อมทาน
นุ่ม
ซี พี Ready Meal หมูดำคุโรบุตะ
โตโยต้าเคมอเตอร์สาขาที่ ยี่สิบเอ็ด ศรีนครินทร์เทพารักษ์โชว์รูมและศูนย์บริการทันสมัยครบวงจร บริหารงานโดยมืออาชีพ ตระกูลสมภพรุ่งโรจน์คิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์
ภาพช้านะครับผลงานของ ชัยโยครับ ปลายยกแล้วนะครับกำลังจะหมดเวลาโดนฮุกซ้ายครับ ตีลังกาเลยครับเนี่ยครับฮุกซ้ายโดนเฉียวๆเลยครับ แม่โดนทั้งแปดไปแล้วครับ ปลายยก เดี๋ยวชมกันต่อนะครับขอบคุณโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวเรียกว่ามาแรงแซงทุกรุ่นครับคุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ประธานคณะผู้บริหารรวมทั้งดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับ ผลิตภัณฑ์ห้าดาวครับเชิญครับ
อ่ามาลุ้นบนเวทีนะครับมาลุ้นยกสามวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ยี่สิบเอ็ดสาขานึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์นะครับรับประกันเข้าศูนย์ซ่อมเครื่องยนต์ถึงแปดปีไฮลักซ์รีโวนะครับไปจองได้เลยทีเดียวที่เคมอเตอร์แล้วก็ ซี พี เฟสมาร์นะครับไก่ย่างห้าดาวนมสดเมจิดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์
อ่ะติดตามครับยกที่สามปลายยกสองโดนฮุกซ้ายขาลอยหล่นทั้งยืนครับทางด้านของเพชรศักดา
ไม่ท่านโดน โดนลึกอาจจะถึงสิบเลยครับนี่ก็โดนโดนเฉียดนะครับ
ครับ อ่ะเอาคืนแล้วครับต้องตวงคะแนนคืนแล้วนะครับโดนไปหนึ่งนับคุณสุทธิพงศ์
ครับ พูดถึงน้องโบ๊ทครับแฟนคลับถามเลยครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชมีโปรแกรมจัดมวยดีอีกเมื่อไหร่ในวันพฤหัสบดีที่ห้ามกราคมครับที่ราชดำเนินครั้งนี้เปลี่ยนชื่อศึกเป็นศึกเพชรยินดีนะครับโอ้ชุดเด็กวิเศษไปดูคู่เอกสถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพกับธงน้อยลูกบ้านใหญ่ยังมีเจริญพรพบธีรธรรมกับดีเซลเล็กววันชัยคู่ค้ำครับแพรวพราวเพชรยินดีอะคาเดมี่กับบรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชระชัย
โอ้ยแกว่งแล้วครับแกว่งแล้ว แกว่งแล้วครับอู้ไหวไหมครับเพชรศักดาไม่ไหวครับ
โอ้ กรรมการโบกมือเลยนะครับยืดเยื้ออาจจะอันตรายครับ
ขาล่างแกว่งนะครับ ขานั้นแกว่งเป็นลูกตุ้มนาฬิกาไปแล้วนะครับ
ครับก็เน้น
ยุติแล้วครับ ยุติไปแล้ว ไม่ไหวครับ ไม่เจอแชมป์หมัดหมาดอย่างชัยโย ซี พี เฟรชมาร์นี่ซ้อมไม่ถึงนะครับป้องกันตัวไม่ดีนี่โดนน็อกแน่แล้วก็จริงๆอย่างที่ว่าครับหมดทางสู้ จบเร็วครับนี่ครับ ดูนะครับยังไม่ได้ออกหมัดเลยนะครับหลังจากโดนนับปลายยกที่แล้วกรรมการเห็นว่าไม่ไหวครับ ชุดใหญ่ครับ ล่างแล้วบนล่างแล้วบน เข้าไปมีเชือกครับถ้าไม่มีเชือกนี้ ลงแล้วนะครับ กรรมการเห็นว่าสภาพนี้ไม่ได้แล้วครับ ปล่อยต่อไปไม่ไหวครับก็ น็อกครับ พักเดียวครับพักเดียว กลับมา
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็อ้าวชูมือเลยครับชัยโยของเราก็ต้องยอมรับดาวรถดวงใหม่ นี่เลยครับรับเลยนะครับ สามศูนย์สี่นะครับสเตชันศรีมหาโพธิ์ปราจีนนะครับสจเอกของเรา แล้วก็ เดอะโซซิตี้อยุธยาคลองสุนภูคลองสุนภูรีสอร์ทสยามโซซิตี้นะครับแล้วก็สยามพาราไดซ์ด้วย ดรปิติพัฒน์นะครับหลอดไฟ แอล อี ดี ที เอ็น บี บริษัทไฟเพชรจำกัดแล้วก็น้ำมันมะพร้าวไทยไทยเพียวกล้วยๆนะครับ ดอท คอม ติดตามด้วยทูสเปเชียนเครื่องครัวสตาร์เวลนะครับ แล้วก็ท่อน้ำไทยตามมาเลย ซี พี ติดตามมาด้วยครับ ซี พี แล้วก็ยาหม่องตราถ้วยทอง ก็ไปชมไฮไลท์ของคู่ที่น็อกผ่านมาเลยครับ
กลับไปชมผลงานของชัยโย ซี พี เฟรชมาร์นะครับ นี่เป็นแชมป์รุ่นเล็ก ของสภาพโลก ดับเบิลยู บี ซี นะครับก็เพิ่งได้แชมป์มาไม่นานนี่เองครับ แต่วันนี้ได้โชว์ฟอร์มเด็ดขาดแล้วนะครับ ซ้ายเฉียวเฉียวยังถึงนับนะครับเนี่ยครับ โดนซ้ายนะครับปั้งหงายเลยครับขาลอยขึ้นไปครับ หลังจากนั้นครับชุดใหญ่ก็ตามมา ตั้งรับครับเพชรศักดา โดนล่างขึ้นบนครับ ต่อยล่างแล้วก็ กรรมการยุติครับ ก็ถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ครับที่มีพลังกำปั้นที่น่าติดตามครับสำหรับชัยโย ซี พี เฟรชมาร์ท แชมป์รุ่นเล็กของ